สวัสดีค่ะ มาดามชู2นิ้วเลยนะวันนี้โค้ชจะมาให้2กฎเหล็กนะคะ ในการเลือกฝอที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วมีแฟนฝรั่งได้เร็วขึ้น อันที่1กฎข้อที่1สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ อ่ะก่อนเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามาดามหลายๆท่านมีปัญหาในเรื่องนี้มาก โค้ชจะบอกเลยนะ ในการที่เราจะมีแฟนฝรั่งได้เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษเป๊ะ 100% แต่แค่เอาให้พูดคุยสื่อสารได้ แต่ถ้าคนที่ไม่เป็นเลยล่ะคะโค้ชทำไง มีได้ไหม มีได้ ไม่เป็นเลยมีได้ โค้ชจะเล่า สถานการณ์เคสหนึ่งให้ฟัง ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ คือเป็นสาวไทยนี่แหละ ไม่มีความเก่งภาษาอังกฤษเลย พูดไม่ค่อยได้เลย ไม่ได้เลย แล้วก็มีแฟนนะคะ เป็นคุณหมอ หมอผ่าตัดอยู่ที่อเมริกา แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ย้ายไปที่อเมริกาเช่นกัน แฟนไม่ให้เรียนภาษา ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่แฟนเรียนภาษาไทย เองค่ะ นี่คือความโชคดีของเขานะ ตอนนี้เขาก็มีลูกมีเต้ามีอะไรแบบชีวิตแฮปปี้มีความสุข โดยการที่ไม่ต้องพยายาม แล้วก็แฟนก็เรียนภาษาไทย แล้วก็คุยภาษาไทยกับเขา ถามว่าออกไปข้างนอกพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ก็คือไม่ได้นะคะ ถ้าเลือกอย่างนั้นโอเคไหมคะ ทีนี้สาวที่จะไปเดทอะ จะเจอฝรั่งแล้วคุยในเว็บหาคู่ควรเลือกคุยแบบไหน ถ้าเป็นคนที่เลือกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ โค้ชชะเอมจะแนะนำนะ ถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง 2กฎเหล็ก กฎเหล็กข้อที่1คือคุณต้องพูดคุยกับฝอ ที่อาศัยอยู่ใกล้คุณ พูดง่ายๆหรือว่าอยู่ในโซนไทยก็ได้ ที่จะเจอกันได้เร็วที่สุด สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษา เพราะถ้าคุณเลือกฝอที่อยู่ต่างประเทศ ไกลๆ แล้วอาศัยระยะการคุยเนี่ย มันต้องมีทักษะการคุยเรียกว่าแรปพอในการคุยค่อนข้างเยอะ คุณต้องเป็นคนที่พูดเก่งค่อนข้างเยอะถึงเข้าใจอรรถรสในการคุยแล้วทำให้เขาติดคุณได้ ผู้หญิงหลายคนตกม้าตายนี่เยอะ ได้ยินข่าวว่าอย่าไปคุยนะกับฝอที่อยู่ไทย อย่าไปคุยนะกับฝรั่งที่อยู่ไทย โค้ชชะเอมก็เคยทำคลิปนี้ด้วย แต่คุณจะต้องแยกแยะให้ออกค่ะ ฝรั่งที่อยู่ไทยบางคนก็ดี บางคนก็ไม่ดี มันผสมปนเปกันไป เหมือนทุกประเทศมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ดังนั้นคนที่ไม่ดีคุณก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าสัญญาณเป็นยังไง ไปฟังคลิปที่โค้ชชะเอมเคยทำไว้นะ ฝอที่ให้ระวัง แต่ฝอที่อยู่ไทยหลายคน เป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของบริษัท เป็นคนที่มาทำงานที่ไทย เป็นคนดีหลากหลายคนเยอะมาก ดังนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใครว่าดีไม่ดี เพราะหลายคนก็เจอฝอที่อยู่ในไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จ ส่วนคนที่ไม่ค่อย work คุณก็พิจารณาแล้วเลือกเอาเอง ทำไมโค้ชถึงให้คนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาคุยกับฝอที่อยู่ไทย เพราะหนึ่ง บางคนเนี่ยภาษาไม่ได้ แต่อาศัยการที่ได้เจอกันเนี่ย การที่ได้เจอกันมันมีผลมากกว่าภาษานะคะ เพราะเจอกันอาจจะชอบ ในลักษณะไลฟ์สไตล์คนนี้คุยกันเฮฮาปาจิงโกะสนุกสนาน คือ match กันเข้ากันได้รู้สึกว่าคลิกกัน พอรู้สึกว่าคลิกกันเท่านั้นแหละ ภาษาจะไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ เขาจะอลุ่มอล่วยให้กับคุณได้เหมือนกับเคสแรกที่โค้ชพูดให้ฟังคือแฟนเรียนภาษาไทย เพื่อที่จะมาคุยภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะมาคุยภาษาไทยกับผู้หญิงที่อยู่ไทยค่ะ คุณเห็นการทุ่มเทไหม ดังนั้นนะ ในเคสนี้ถ้าไม่ได้ภาษา คุณเป็นคนที่ไม่ได้ภาษาเยอะ คุณต้องเน้นการเจอกันให้ไว การเจอกันให้ไวโอกาสที่คุณจะได้เจอไวคือฝอที่อยู่ไทย แล้วฝอที่แบบตอนนี้ landing อยู่ที่ไทยและใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยสักพักหนึ่งแล้ว คุณต้องเลือกเจอฝรั่งประเภทนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จสูง ดังนั้นในการเลือก ศึกษาและดูให้ดีๆ ได้กลิ่นแบบไม่ค่อย work ก็ตัดทิ้งไปเลย เข้าใจไหมคะ ต้องมีไหวพริบให้กับตัวเอง ต้องชาญฉลาด ต้องทันเกมคนให้ได้ การที่คุณจะได้ผู้ชายที่ดี คุณต้องคัดสรรอย่างละเอียด โค้ชเอมมีสอนไว้แล้วว่าทำยังไงเมื่อเจอแบบฝอไม่จริงจงจริงใจจะมีลักษณะอาการยังไง คุณไปฟังคลิปเก่าๆนะคะ แต่อันนี้เนาะ กฎข้อนี้เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยได้ภาษา กฎข้อที่2สำหรับคนที่อยากจะทำให้ความรักและประสบความสำเร็จได้เร็วในเส้นทางสายฝอ ถ้าเป็น long distance นะคะ มันคือ ภาษานี่แหละสำคัญในการพูดในการแบบ ความเข้ากันได้ในการคุย คุณจึงเห็นว่าหลายๆคนที่เขาก็ไม่ได้เลือกฝอที่อยู่ไทย เพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เขามีทักษะการคุยที่มันทำให้อีกฝ่ายอะ รู้สึกตื่นเต้น โดปามีนในหัวมันหลั่ง ทำให้เขาคิดถึง ทำให้เขาอยากมาหาได้ เพราะว่ามันต้องได้ภาษาระดับหนึ่งอะที่จะทำพูดโน้มน้าวให้คนมาหาได้มันต้องได้ภาษาระดับหนึ่ง ดังนั้นนะคะ งานของคนกลุ่มนี้คือ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้เขาบินมาเจอเหมือนกัน ให้เขาบินมาเจอเหมือนกัน ถ้าคุณโฟกัสฝอที่อยู่ต่างประเทศนะ คุณจะต้องมีทักษะภาษาอังกฤษระดับหนึ่ง ไม่ต้องเก่งเยอะ แต่แค่พูดยังไงก็ได้ โน้มน้าวยังไงก็ได้ ทักษะการโน้มน้าวให้เขาบินมาเจอคุณให้ได้ ถ้าเขาไม่บินมาเจอคุณ อันนี้เกมจบเห่เหมือนกัน ต่อให้จะคุยเป็นปี 2 ปี ไม่บินมาเจอก็ไม่มีความหมายค่ะ ก็ไม่ได้ต่างกับคนที่คุยกับฝอที่อยู่ไทย ดังนั้นนะคะ เกมของคุณที่เลือกฝอที่อยู่ต่างประเทศคือ ต้องใช้กระบวนการโน้มน้าวในการพูดคุยเพื่อดึงให้เขาบินมาหาคุณ เมื่อนั้นแหละที่จุดสตาร์ทความสัมพันธ์คุณจะเกิดขึ้นค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชชะเอมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปแล้วเจอกันค่ะมาดาม